เออ
บ่เท่ากัน
เอามามัดอีกย่ามันสิ
โอ้หน่อยบ่
ถือผู้เพิ่นนั้นเพิ่นสิ
หน่อยได้นี่
ผู้อื่นก็ใครอยู่ใครนำจะถึงมีตู้จะนะ
มาตึกเตียงใครใครรู้
บ่ใครคือกันนั่นล่ะบ่ใครโลด
บ่แล้ว
กัน
เจ้าของเอ็ดเนาะ
จะได้หลายทุกคน
มันถึงมีตู้จะนา
เอ็ดหน่อยอยู่ก็แล้วจะได้หลาย
เจ้าก่อน
เบิ่งเองจะแก้ดอกได้ได้ดอก
ถ้าแม่นมาเบิดนี่ฮอดหกสิบบ่
บ่ได้ติ ถึงคนหาจะเอาแล้วแล้วเอาแล้วแล้ว
สองหมู่บ้านเนี่ย สองหมู่บ้านฮะ
บ่ฮอดบ่ฮอด
ฮะบ่ฮอดติแต่รายชื่อหกสิบ
แต่ไทยบ้านทำอยู่เด้สัน
พรหมลีแต่พรหมลีหั่นนะ
แล้วแต่คือว่าคุ้มแต่ว่าสิทองสิไปหาเพิ่นเบิดอยู่
เอาก้อนนี้ลงซ้ายยังเอาอันนี้ของเธอ
บ่คุมดาวทอง
เออ ดาวทองนี่นะ
เออสิมีไผดาวทองกันหนีตั้งเท่าใดเฮือนแล้ว
เออ เขาไอ้สุดเขาหมูหันก็บ่ได้ไปหาเพิ่น
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
เออ ตู้ซุดตู้บาน ตู้ไผตู้เหียนก็เท่านั้นแหละ
ว่าหาเบิด
พรมดาวทองติ
เออ แล้วก็มาหานี่แหละ
บ่หาก็มา
มันพาบ่ได้มาเพราะเอง
บ่ได้อยากมาป่านนั้นวันนี้
จากมากินข้าวซอยกับสาธุนะแม่
มาสองมือพอดี มาสองมือเลย
บ่ให้แล้วกินเหลือมันบูดหันว่าติ
มากะยา
เนี่ย
บ่หาบ่มาอีกบัดนี้มาอยู่มาสวดแล้วขอกับเมื่อคือเก่า
บ่ได้หากินข้าว
อ่ะสุดปัญญา
บ่ บ่ได้สน
เจ้าคือบ่ได้เบิดแนวกิน
อืม
บ่เอื้อนก็มาบ่หาก็มาโอ้ยแต่เอิ้นยังบ่อยากมาข้าเมื่อยนะก็ดีเขาเอิ้นไว้ว่ายังบ่อยากมา
ขาเมื่อยติ
อ้างโอ้ย อาจารย์ว่าโอ้ยโอ้ยควรเด้องอเฒ่าเด้อ เห็นพี่ดูอื่นเอ็ดเบิดบาน
แล้วนอนนะถ้าเจ้าบ่
อยู่นี่แต่มาแต่
แล้วตั้งแต่โควิดเนี่ยเรายังบ่ได้เมื่อหรอ
อืมโควิดรอบนี้โควิดตอนนี้
แม่จัดแล้วเราบ่ได้เราเมื่อพุ่นอยู่ติ
เมื่อไหร่
เมื่อบ้านหัวเรา
เมื่ออยู่แล้วแต่เก่าอยู่แล้วแต่ย้อนอันลูกหลานแต่อยู่งานน่ะการปัญญากับเราก็ได้นางอ้อย ประเทศเนี่ย โอ้ยจักประเทศไปสั่งข่อยก็เว้าบ่เคยชื่อเว้าสิบเทื่อข่อยก็ลืมสิบเทื่อ คุยกันกูมื้อ
นี่เอาขนมใส่ถุง
ยาม สบายดีบอน
ไว้ทัน
เอาสวัสดีสบาย
แจก
ไม่
ดีบอน
สมาชิก กลุ่ม
คอยว่าตู้อันนั้นนะแต่เรานะขึ้นฮอดอัน
บ่ปูมพุ่นนะปูมข้างพุ่นนะ
ตู้จอดน่ะเราเคยเที่ยวมานะ
อันนั้นสี่สิบ
สี่สิบหก
สี่สิบ
สี่สิบหกเหรอ
สี่สิบหกสี่สิบห้าสิบหกสิบ
สี่สิบหก
สี่สิบหก
เดี๋ยวไปใส่หยังมาตั้งไว้เนาะ
อือฮึ
ก็ใส่ปิดคือเก่าหั่นแหละ
ได้สี่สิบหกถุงจิ
นะ
เลือปิดก็จะใส่ถุงเลย
ว่าหาสิบหกสิบพอแล้วเนาะ
บ่บ่ฟื้นว่าคุณนา
ปิดแล้ว
เดี๋ยวเอออันเอ็ดแล้วเลย
ยันหมดอันเอ็ดแล้วหั่นแหละมันใส่ปิดหั่นแหละถ้ามันบ่ถุงก็เขาลมอยู่ปากปิด
เพิ่มเบาหวานอยู่บ่นี่
จักก็สิมีเบิดนั่นล่ะ
ทุกเนื้อเลยกะล่ำเนี่ยจักอย่าง
ก็สิมีเบิดล่ะติ ก็สิมีเบิดล่ะติ
เผ็ดเค็มลาวาหวาน อันของหวาน
เอาเบิด
กินไหนยังไหนสิมีแหง
เรากินตลอด
ใส่เบิด ใส่เบิดติ
อากำจัดแล้วบอก
อันบ่แม่นว่าบ่กินได้กินอยู่แต่ว่ากินพังๆเจ้าของแบบ
กดพัดลมใส่
กินกินกินเบิ่งอาการเนาะ
ว่าบ่ว่าบ่แม่นเต็มมกเต็มใจ
ไปกินเบิ่งอาการเนาะ
ได้กินอยู่คันจำกินส่ำนี้หั้นเออบ่เป็นหยัง
ตามมือว่านอนไปนอนมาสะอ่อน
กินแค่เซายา
สะอ่อนอีนายติ๊กและอีนายสายลูกบ่มีไพ่หากันเก่าสะอ่อนเขาบ้าอีนายติ๊กจะว่าบ่มีโรคไฟเด้อจะเป็นเมื่อยมาแล้วตายมาได้บ่เป็นโรคหัวใจบ่
กินพอมีแรง
เป็นเป็นหัวใจบ่
โรคหัวใจ
ลาว่าลาบ่ได้เป็นโรคหัวใจและลาเป็นอย่างนี้
อืมกำมังลืมติ <laughs> มาหัวใจ
กล้ามเลือดมันบ่จากก้อน
เลือดเลือดเส้นเลือดใน
โอ้ยเลือดเหนียวจะว่าเลือดบ่จะก้อนเลือดก็ตัวเลือดก้อนแล้วเดี๋ยวนี้
เส้นเลือดเหนียว เลือดเหนียว
เลือดนืด
เลือดเหนียว
เลือดหนืด
เลือด
เลือด
เออ
เหนียว
นืดเลือดหนืด
อืม
กินยาละลาย
ไขมันในเส้นเลือด
ของโตฮิตหมอว่า เป็นเบาหวานก็เป็นเป็นหัวใจก็เป็นเขาว่าหัวใจโตหัวใจหัวใช่บ่ยายเคยเป็นบ่เล็บบ่ตะเกิดจะขาบ่เคยได้ยินจักเทื่อพวกจะได้ยินเดี๋ยวนี้เลยว่ะโลก
เลือดบ่ลงบ่โป่งติ ทั้งหัวทั้งรั้ว
ทั้งหัวทั้งโต
ทั้งโต
ทั้งปีก
ทั้งตีบ
อืม
ป้าคือหลายอย่างแท้
หัวใจเดียวคือหลายแท้
หัวแล้วมัน หัวแล้วมันตี
เอาเข้านั่นยวน
หัว หัวยังบ่พอยังตีบอีก
หัว หัวใจโตโต
ปานสมเหล่า
เอาอัน
แล้วยังมาหัว
ได้เลยเค็ม
เบา
หัวแล้วยัง
แล้วบ่
หวานมา
มาตี
เปื่อย
เลยยังบ่เอา
กินได้เพราะว่าคอยเบื่อแต่ยังน้อยผู้
อืม
ส้มปลาหาติ
เบื่อจนเป็นเป็นแบบว่าฮักเป็นขี้เพี้ยออกมาจนจน
ส้มปลาหาติ
ส้มปลาแต่เก้าค่ะมันเบื่อเพราะว่าส้มปลาแต่เก้าบ่มีผงชูรสใส่
ขม
เออเออบัดนี้บ่บ่เป็นหยังติ
ผงชูรสนี่มันเป็นยาแก้เบื่อของส้มปลาได้ที่เขาเจ้าใส่
ส้มปลาจะเก้าหัน
อีเบะนี่แหละขันแปลงนั้นดึงพนจะกินแหละแล้วก็ตักมาให้กินแหละ
แต่เก้าหันบอถือยาสูบกายกับเบื่อ อันพระอีตูไปตั้งใกล้กับเบื่อ แต่เก้าค่ะน้ำตาลโมนี่
เออมีแต่แนวเบื่อติ
เออ พระอีตู้ผู้สูบยา
บ่บ่ได้เว้าได้เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ลืมมันไกลอยู่ได้เนาะแม่ติ่ง
เออกะแมน
ไป
บ่ให้
อยู่
อีตู้หั่น
ไกลบ่
แต่ว่าหับไข่
บ่
ไปตู้ไกลบ่ได้ติ
ก็แต่เก่าอันนี้
บ่ไปไกลอยู่
คนบ่ค่อยเบื่อสม
ได้เป็นตู
โอ้
อันบ่
เบื่อ
อีตู้พิษเด้
ฮะ
แต่เก่ามันก็มันสิเบื่อเฮ้ยพออีตู้แห้งแล้วไปเหน็บไว้นะเครื่องกระทอกอันเดะ
เกลือ
เกลือ
เออ
มันลดตกลงมา
โอ้บ่
เม็ดมันเรากู้ลงมาใส่แหละ
กูมื้อนี้บ่เป็นหยังดอกกูมื้อนี้มันอยู่ไกลคนละโล
เอออีตู้ไกลส้ม
เพราะอีตู้เขามื้อได้
เพิ่นกินพระอีตู้
ปลามันจะ
กินดิบ
แห้งเฮ้ยเอ้ยบ่มีเหน็บไว้มาแต่สวนแต่
เบื่อ
เพราะอีตู้พักสะแงงแล้วเพิ่นเน็บมาใส่เน็บแต่สังกะสีร้องสังกะสี
บ่ อืม เหน็บไว้ผัดบ่อนขี้ตะไค
แกงเฮ็ดบุดไว้อย่าเอาดอกไปตู้เอาตายแล้วใส่
แกง
เออ
โอ้แกงซะอันพาพาแทบตองกันเนี้ยปรับแล้วแหละ
จักแม่นหยังเนาะ
อืม
คือคือบ่ปลูกหึ
เอาเอาไปนะติ เอาไปอันห้อยใส่ติห้อยไว้ติ
อืม
ก็พักสะแงงว่าติ
พักกันไง
พักสะแงงก็ยังว่ามันเปลี่ยนปีละเทื่อเนาะ
เออ
จังมาตากแดดอะนะ
เออ ผู้เพิ่นมัก
เออ เอาพี่จุ๋มแล้วอยู่แต่ซุ่มพรพุ้นแกงหน่อไม้แล้วใส่ผัก
เออ เดินนาง
ยิ้มง่ายเนาะนาง
อืมเล่าของเก่า
แย่แล้ว
หัวแหละ
ดาวเอ้ยดาวก็เรียกว่าอะไร
อีห้าเปียกเรียกมึงโอ้ยคือว่าเป็นแนวนี้
โอ้
เมื่อคืนนี่คอยว่า
รู้สึกมา
เล่าเลยอันนี้
อันเสียงบิ๊กไบค์
ต้นหัว
คือแลนดึก
เออ มาบ่ได้มาค่ำไหนมาซ้ำถึงกลางหนังค่ะเดี๋ยวเขามาเลยมาค่ะ
บ่หมู่สิบเอ็ดน่ะบัดนี้
หมู่สิบเอ็ดไปจ้าง
มันไปสบาย
ก็อยู่บ้านดอนทอยมีแต่ป้าละสิ
แล้วหมู่สิบเอ็ดก็แล้ว
อืมก็หมู่ 11 พู้นแหละ
เขาเขาก็จะบอกว่าอยู่ภาควัดเขาก็สิว่าใช่ไหม
วันนี้หน้าตาได้เป็นไปได้หูจักอยู่บ่
บ่จักละไทยบ่ได้ก็ได้มาในนามว่าไทยบ้านดอนทอยหมู่สิบเอ็ดไปจ้างหนัง
ได้ยิน ได้ยินแต่เพิ่นว่าว่าอันไปอันไปอัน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 สนดบ่วันนี้เพิ่นถือบ้านโตบ่
เอามันไผเหรอ มันไผของจากไหนฮะ
เขาเราถามว่าโมเมนต์อันนายกเพิ่นอันไปหมออัน
ปานข้ามสนุเลยอันนั้นก็ไปจ้างหนัง
เอาอัน
อันนี้ก็ไปจ้างหนัง
อาเด้ซะไปหาคุณพ่อพิมพ์
อันนี้ใครไม่เปลี่ยนอะ
พิมพ์
สอง
การ์ด
คำสนุทางหกเลยสันไปฮะ
พิมพ์รถบัดนี้รถอันแล้วว่าอันก็
สีเขาอีนั่น
ว่ามันไปจ้างรถโอ้ไปจ้างรถจะไปจ้างหนังเหรอ
เออ หนังมารถหนังมาจากฮีนเคยมาสายบ้านเฮาหั่นว่าหนังหมู่บ้านดอนทอยไปจ้างหมู่สิบเอ็ดมาอัน
เว้าคักแท้ๆ
สาย
เขาก็เดือมือสาม
โอ้ยเนาะ11
อันนั้น
อ้
ปลาจังซ
หมู่สิบี
าว
ด
เอ็ด
ป่าสังสี
หมู่สิบเอ็ด
ใจเข้าใจ
โอ้ยหมู่สิบเอ็ดอะนะ
อือบ่ได้เข้าหยังเลย
ว่าหมู่สิบเอ็ดไปจ้าง
อัน
แล้วถ้า
ว่าจ้ะ
นี้ก็ดี
เฮาเว้ากันว่ามึงสิไปบ่หมู่สิบเอ็ด
อือเราบ่เคย
เขาก็เลยเอิ้นว่าหมู่สิบเอ็ดเลยเดี๋ยวนี้หัน
เราบ่เคยจัก
ยังว่า
เราบ่เคยเห็นคนเว้าหยอกบ่เคยเห็น
ว่าเป็นตายานแท้
จำสองพันสิ
เอาเงิน
อืม
แม่เงินยังบอกคือบ่เบิ่งมันคักแง่
จำพร้อมบ่นี่ เอาเงินไปจำพร้อมดิ
แม่นได้อย่าไปเว้าได้
ฮะ
เงินเพิ่นบ่อึดเลย
แต่คำสมมติยังเงินไปจำ
เอ้า คำเงินหน่อยไอ้พ่อหาแม่พูดละหมื่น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 เลยเนาะ
อัน อยากหัวแต่ว่าคำชะโนด
เรือมางานบุญทองเพชรหั่นบ่
หมื่นเฮาเขาก็จะได้
ให้มันออกก่อนแจ้งเด้อ
เออเพิ่นบอกหา
ให้ออกเมื่อก่อนแจ้ง
ออกมาก่อนแจ้ง
กลางจอหนังเขาคอยเบิ่ง YouTube หัน
เออ
กลางหนังแล้วเรียบร้อยเลยเลยใช้ฉันน่ะกินคือว่ามีได้กินเมื่อยแล้วได้นี่หิวข้าวบ่เพราะสภาพผู้หนึ่งมาหนาซี
อืม
เขาเฮ็ดไปว่าเขาแสดงเอาเนาะใส่ชุดขาวหนาซีๆผู้ชายมา แล้วแล้วบอกว่ามานะหิวข้าวเลยได้สิทรายนางเลยเออถ่าจังหน่อยเด้อแบบเพราะว่าอะไรละหันไปแล้วคนถือไปแถวมาเลยผ้าขาว
หันมีอหลี
อืมผ้าขาวถือมาถือมากินกินกินแล้วแล้วเลย
เห็นอีดี เออ
กิน
เอ้านางซีซายเลยคือยังบ่มีคนมาจะหันมาสุเรกันก็หันเพื่อไปเต็มแถวนั่งในแถวเลย
นั่น
นั่งแถวตอนหนึ่งเป็นระเบียบ
เป็นระเบียบเลยคุณน่ะเป็นระเบียบเลย
คุณน่ะ
แล้วก็บ่ปากบ่ติงบ่คุยกันเลย
เออ
โอ้
คือระเบียบเรียบร้อยแท้
เออ
แลเพิ่น
พอเมื่อก่อน
บ่ตีกันอีก
ถ้าเจ้าไปจะไอไปเฮ็ดไปกะจะอันทรายหนังให้จะปากอย่าเว้าเด้ออย่าท้วงหยังแล้วก็ให้
นั่นเด้ ให้หนีก่อนแจ้ง
ให้ออกมาให้หนีออกมาก่อนแจ้ง ถ้าแจ้งแล้วถ้าเจ้าสิออกมาบ่ได้
นั่นน่ะ
ยังมาเนาะไทยเสียจาน
เขาก็ไปจ้างหนังเนาะ
ทำอยากได้เงิน
รถแจ้งมารถ
เออ
แต่เก้าค่ะมันบ่ได้มีสะพานได้คำชะโนด
เออ เออ
มาแจ้งมาแล้วออกมาบ่ได้
จัก
อ่า
คำชะโนดมันเป็นเกาะอยู่กลางน้ำ
ลุมจักบ่
เออ
อะลองดูเลยแม่เจ้า
เออ เออ
อืม
เอาตอนไปไอ้แบบนะฮะ
โอ้ยเลียนลีดค่ะ
เอามันไปได้อยู่เฮ้ย
ทางไปนี่เลย
ไปจอดอยู่หันแล้วตะก้อนกระค่ำจะออกมาใหม่อีกเลย
ทางเข้าไปเลยบ่ได้มีฮอดต้นไม้บ่
ป้า
ข้ามมันก็บ่เป็นจังซั่นแหละเพิ่นหนีไปแล้วเฮ้ยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดทางให้ได้บัดนี้
ได้มีฮอดหยัง เป็นเดินอยู่
ตอนนี้ออกมาน้ำมือไซไปแล้วตอนนี้
ขายออกมาบ่ได้เลยทางออกมา
เอามาแม่อันนั้นอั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 นไข่ไข่กาหั่นน่ะ
ทางออก ป้าได้ทางออกค่ะ
ตีนไก่น่ะมาแม่
ทางออกมาว่าเพื่อนคำชะโนดนะ
มา
มีเลขคำชะโนดอยู่วะ
บ่เด้บ่ยังบ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าวอยู่แม่เอาแบบตรงๆบ่อยากตัวกันยังบ่ฮู้หยังอยู่
ยังบ่ฮู้บ่
จ้ะ
ข่าวทางทางนี้นะ
เออเอาตีนไก่หั่นมา อืม
แม่ได้อยู่บ่ห้องยาห่าง
มิดจีหลี
อืม
บ่มีไผได้จักคน
เอาเอาอันนี้ก็
บ่มีไผได้ห้อง
โอ้ยซื้อหนึ่ง
ดีเอา
ยา
ห้าศูนย์เธอบริการศูนย์หาว่ะ
ซื้อเลขบ่กลับเฮ้ยเนาะมีแต่หนึ่งห้าศูนย์กับซื้ออันใต้ดินก็ห้าศูนย์เลยศูนย์ห้าบ่เอา
เออ เออ
มาหาอีแตวเพิ่นอีแตวบ่เอาบ่ศูนย์ห้าบ่เลยบ่ได้เลย
เอาไม่ยังบอกค่ะ
เอาไป
ศูนย์ห้าใบ
ห่อแล้วแล้วเสร็จแล้ว
โอ้บอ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 
ตัวไหนสามหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดมีเป็นคู่ค่ะ
เรียบร้อย ประกาศห่อขนมใส่ถุงกะ
เอาเอาอย่างนอ
มีลอตเตอรี่มาขายฮอดงานผู้ได้นี่
ยังเอายังให้กิน
เอาสามหนึ่งแปดเนี่ย
นี่
ขนมตื่นมาก็กินขนมแหละ
อ่าเอาไอ้ขาไก่ให้
เอาตัวดาวคาใกล้หรือเอาอันนี้อันนี้
เอาแล้วแม่ขาไก่เอาไว้ให้หลานนะแม่ใส่
ขาใกล้ให้
ไว้บ่
โอ้ก็กินน้ำมันนี่แหละ
ถุงไว้ให้แล้วแม่
บ่ได้มาฮอดพี่แล้วพู
ไปหามาไปเอามาแม่ยืมดู
เอาจักใบ
มีสอง
สองใบพันกี่เลี้ยงอยู่เฮือนอีโพและเฮือนต่ำแล้วตะเก้าหั่นแหละ
บ้านเลขที่หยัง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เอา
เอาอีกแล้วเนี่ยนะอีกร้อยหาสิบตี
มาเลยที่เก้า
เอา
อีกแล้วเนี่ย
ฟันอีกแล้วเด้
ยังว่ามันบอกยังว่า
ค่ะ
พันกี่ปลาดุกกับแม่ไข่ปลา
เออ
ผ่านไหมบ่หรือผ่านเก่า
ข้อกับไข่เลย
ฝันไม่
แค่
ผ่านใหม่
เลี้ยวได้สองมือเลยเหรอฝัน
โอ้โทษมันตายาโทษโทษ
เอา
อันพันธก้อนกันถึงที่แหละอันพันธก้อนอัน
เฮือนหลังเก่าฮะ
เอาลงใส่นี้เลยบอก
เฮือนหลังเก่าฮะ
ว่าของเงินนักบุญยอแซฟคนให้หาสิบบาท
เออ
ว่าเฮือนหลังเก่าฮะติ
เลขออกได้สามสี่มื้อก็ผ่านหนึ่งที่เลย
เออ
อันนี้ก็ผ่านได้หลายมื้อได้ได้สามมื้อสี่มื้อแล้ว
สามีบ่หาศูนย์สิซื้อโตเก่า
แต่เลขออกทีแรก
ห้าศูนย์น่ะมีอยู่ค่ะ แต่ว่ามีหนึ่งหาศูนย์เลยมีสามห้าศูนย์แม่
สิซื้อสิซื้อหาศูนย์ ใจ
อืม
มีสามห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ก็มี บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ตั้งคุณเด้มีหยังหาศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์อะไรก็ดี
มีห้าห้าศูนย์หกห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
ฮะ
นี่ดิศูนย์ห้าห้าศูนย์
เอาห้าศูนย์บ่เอาศูนย์ห้า
มีศูนย์ห้าศูนย์
บอกคุณ มีมีศูนย์ห้าศูนย์มีคือกันสามห้า
ศูนย์ห้าศูนย์เลย
นี่ยี่สิบ
ศูนย์
บ่ได้นับ
ห้าห้าศูนย์แม่
ห้าห้าศูนย์
ปัญญาอันยอมมาเพิ่นก็ดัง
แม่นอยู่บ่หนึ่งห้าศูนย์หนูมันมีอยู่บ่ฮะ
เอาจ้อย
ใช่
บ่มีค่ะมีแปดห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ดิ
ไปห้าศูนย์
ศูนย์
ไปแล้วเนี่ยแล้ว
แปดห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สามห้าศูนย์
ใส่ละ ถุงไอ้ถุงอันนี้ห่อถุงนี่
เพิ่นจับอยู่อะ
ดีดีพี่เทิงพี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์ติ
นี่ก็มีคือกันแม่อีศูนย์ห้าศูนย์
เอาบ่เป็น
ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะบ่
ค่ะ
เออ
โอ้อยู่พุ่นก็มี
เออเลขหาม
เจ็ด
อยู่นี่ก็มีแม่
เจ็ดหัวเจ็ด
สองสามแปดศูนย์ห้าศูนย์
สองสามแปดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ในเป้มันเลขหามกันเนี่ยเอาบ่
บ่ เออเออ เอาเอามาเนี่ยเลขหาม
อันนี้เป็นหนึ่งสามสามศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
โอ้
ไม่อยากคือขาดจังสิ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
มันบ่เป็นหยังดอกแม่
เล็กยังอยู่ได้
เลขมันยังยังอยู่จ้าบ่เป็นหยัง
ว้าจีกบ่เป็นเนาะลูกหล่ะเอ้ย
ใส่
โทษ
ใบหนึ่งเรือใบหนึ่ง
บ่เป็นโทษดอก
สองสามแปด
ตัวนี้มีสองใบแม่
ศูนย์ห้าศูนย์ใส่
ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
เดี๋ยวของเราเนี่ยมีมีหยังตัวหยังแน่ของเรา
ของหนูเป็นหนึ่งสามสาม
อันนี้หัน
ดี
ศูนย์ห้าศูนย์คือกันค่ะ
ดีเอาละแม่
หนึ่งสามสามศูนย์ห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ละบ่
เพราะว่าเขาจะได้หัวนะตัวนี้นี่สิบ
ตัวนี้มีสองใบ
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ก็ตัวนี้
หกสิบ
หกเป็นแปดสิบ
โชคดีมันหมานผู้ไปผู้อยู่
ฟ้าน้อยเอ้ย
โชคดีนะคะทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ
เออใหญ่มากก็อยากได้ก็ได้เงินก็ได้แหละ
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
เมืองนี้จะสั่งนี่แหละก็จะแปะมาใต้พวกขาย